สัญญาณที่เศรษฐาส่งผ่านที่ประชุมรัฐสภาตลอด 2 วัน ในการแถลงนโยบายของครม.นั่นคือ รับหมด รับข้อเสนอ รับหน้าเสื่อ รับคำวิจารณ์ และรับงานที่จะไปทำ ท่ามกลางความคาดหวังสูงจากสังคม หลังจากถีบพรรคก้าวไกลพรรคเสียงอันดับหนึ่งไปเป็นฝ่ายค้าน พร้อมกับข้อกล่าวหาตระบัดสัตย์ ความคาดหวังแรกที่ต้องทำเร่งด่วนนั่นคือการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ค่าโดยสารรถไฟฟ้ากรุงเทพ 20 บาท ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า 20,000 บาทต่อเดือน ค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวัน และเงินเดือนผู้จบปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือน ภายในปี 2570 จะต้องทำให้สำเร็จรวมถึงมีข้อเรียกร้องให้เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมให้ทุกฝ่าย ทั้งพันธมิตร นปช.กปปส.กลุ่มเยาวชน 3 นิ้ว เพื่อสร้างความเสมอภาคและความเท่าเทียม หลังตัวแปรและอุปสรรคสำคัญของการนิรโทษกรรมในอดีตที่ไม่สำเร็จได้สลายไปแล้วเช่นกัน เมื่อทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจาก 8 ปีเหลือ 1 ปี และหากรัฐบาลไม่ดำเนินการให้ประชาชนทั่วไปอันนี้จะยิ่งเป็นการตอกย้ำภาพอภิสิทธิชนคนเหลื่อมล้ำ หรือคุกมีไว้ขังเฉพาะคนจนหรือไม่ ขณะที่ปัญหาการเมืองอาจเริ่มที่กระทรวงต่างๆ อยู่ในความรับผิดชอบของ 4-5 พรรคการเมือง ซึ่งมีนโยบายและแนวทางการทำงานที่ต่างกันแบบสุดขั้ว เมื่อรัฐบาลเดินหน้าไปเรื่อยๆ แต่ละพรรคย่อมมีวาระแฝงในการหาเสียง หาคะแนนนิยมของตน เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าและเมื่อไปถึงจุดนั้น ความขัดแย้งหรือรอยร้าวภายในอาจย่อมเกิด หนำซ้ำนักการเมืองเขี้ยวลากดินที่ได้ไปต่อกับนายกเศรษฐา ก่อนหน้านั้นก็มีบางคนที่เคยก่อกบฏ เดินเกมล้มล้างสภาในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาแล้ว ทั้งที่บิ๊กตู่มีอำนาจและบารมีผ่านกองทัพสวและองค์กรอิสระก็ไม่ยำเกรง ขณะที่นายกคนปัจจุบันเศรษฐาทวีสินแทบไร้คนปกป้องเรียกว่าขาลอย หากมีปัญหาจริง มีหรือนักการเมืองเหล่านี้จะเกรงกลัว เพราะมองว่าเป็นมือใหม่ทางการเมือง รวมถึงความว้าวุ่นต่างๆ ที่เกินการคาดเดาในรัฐบาล 11 พรรค จะรับมืออย่างไร นอกจากนี้นายกคนที่ 30 ยังต้องประสานผลประโยชน์ต่างๆให้ลงตัว โดยเฉพาะความต้องการของคนในตระกูลชินวัตร อย่างเช่นการตอบคำถามหลังทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้วยังมีเรื่องที่ถูกสังคมกดดันอีกนั่นคือการพักโทษของทักษิณซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน หรือจะป่วยอยู่โรงพยาบาลตลอดไปหรือไม่จนพ้นโทษ หรือหากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะกลับบ้านจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในมาตรฐานแบบไหนกันแน่ รวมถึงข้อครหาที่ต้องรับคำสั่งจากชั้น 14 โรงพยาบาลย่านราชประสงค์ที่บริหารจัดการอยู่เบื้องหลังในภารกิจต่างๆสากกระเบือยันเรือรบ ทั้งนโยบายโยกย้ายข้าราชการอนุมัติเรื่องต่างๆรวมถึงเรื่องล่อแหลมที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางที่ในอดีตก็เคยมีคนที่ติดคุกแทนมาแล้วหลายคนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เศรษฐาจะรู้เท่าทันและเสี่ยงได้หรือไม่ ฉะนั้นความคาดหวังและความเสี่ยงเหล่านี้ถือเป็นทุกขลาภของเศรษฐาควบคู่กับงานใหญ่นั่นคือฟื้นความนิยมให้คืนกลับมาสู่พรรคเพื่อไทยในการสู้ศึกและชนะพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้ง 4 ปีข้างหน้าได้หรือไม่ แต่หากกู้วิกฤตศรัทธาไม่ได้ก็จะกลายเป็นรัฐบาลล้มเหลวงานนี้ก็ตัวใครตัวมัน